สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม คลิปนี้พามาดูรถปลูกอ้อยครับ ดูรถตัดแล้วก็ดูรถปลูกด้วย รถปลูกอ้อย ทีมงานอะไรพี่ ทีมงานอะไรเอ่ย ทีมงานอะไรเนี่ย
ทีมงานยัง
รถปลูกอ้อย
เอาไปลง YouTube ป่ะครับ
แมน ทีมงานไม่มีชื่อทีมงานหนุ่มรูปหล่อแล้วกัน นะครับ ปลูกด้วยรดน้ำไปด้วยครับ นี่เครื่องปลูกอ้อย โอ้ใส่ปุ๋ยไปด้วยวะพี่
ครับผม
อ๋อปุ๋ยใส่ตรงนี้ แล้วต้นมันล่ะต้นมันเราใส่ตรงไหนเนี่ย
ข้างหน้าครับ
อ๋อข้างหน้า
ครับผม
นี่ใส่ตรงนี้ ยัดลงไป
ครับผม
มันก็จะตัดอัตโนมัติของมันบอก
ครับ
ข้างล่างก็คือตัวเปิดร่องใช่ไหม
ครับ
รดน้ำด้วยโอ้โห สุดยอดเลย
ลืมแบกปุ๋ยไว้นั่น
ดูรถตัดแล้วเราก็ต้องมาดูรถปลูกด้วยครับ นี่รถปลูกอ้อย มีผานนำร่อง นะครับเปิดร่อง ระบบฟันเฟือง คนจะใช้คนสองคนครับ ใช้คนสองคน ยัดอ้อยเข้าไปในปล่องนี้ครับ นี่ ยัดเข้าไปในนี้ อ้อยก็จะลงไปแล้วก็ จะตัดเป็นท่อนๆ ตัวนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยลงไปด้วย ท่อนี้ต่อมาจากรถน้ำครับ มีรถน้ำวิ่งตาม น้ำนี่เราได้ผสมอะไรไหมครับ น้ำเปล่าธรรมดาเรานี่บอก น้ำนี่เป็นน้ำเปล่านะครับ ไว้รดน้ำให้ความชุ่มชื้น ใช้รถไถ นะครับคูโบต้าลาก ควบคู่กันไปนะครับ ฝั่งโน้นก็คือ การเตรียมดินครับ โดยการปั่น ไถแล้วก็ปั่น รถไถสามคัน แกะปุ๋ยครับแกะปุ๋ย เอาปุ๋ยเทเข้าไปด้วย มีปุ๋ยมีอ้อย มีน้ำ แล้วก็มีกำลังพลครับ อ่าปุ๋ยมาแล้วปุ๋ยมาแล้ว ใส่ปุ๋ยเข้าไป เวลาเวลาวิ่งวิ่งไปตัวนี้ก็จะทำหน้าที่
ปุ๋ยลง
เอาปุ๋ยลงทีละ นิดนิดหน่อยหน่อยๆตามอัตราส่วนใช่ไหมนี่
ไร่ละกิโล ไร่ละห้าสิบโล
ไร่ละห้าสิบโลโอ
ถึงถุง
้ หนึ่งไร่ต่อห้าสิบกิโลครับ น้ำครับน้ำ ใส่เข้าไป ไปแล้วครับ มีผานเปิดแล้วก็มีผานปิด แล้วก็มีตัวกดครับ กลับรถครับ กลับรถกลับรถ ใช้กำลังพลสี่คนครับ สองคนขับรถไถอีกสองคน คอยบริการอ้อย เตรียมพร้อม ไปแล้วครับ นี่ครับ อ้อย อ้อยที่ตัด เวลาเรายัดลงไป มันก็จะตัดเหลือท่อนประมาณเท่านี้ครับสองข้อ นี่ท่อนประมาณสองข้อ ก็จะเรียงไปในลักษณะนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะกบไปเรื่อยๆไปเติมน้ำแล้วครับ ฝั่งของหน่วยบริการน้ำไปเติมน้ำ ฝั่งของรถปลูก ก็จะเติมต้นอ้อยครับ ไร่หนึ่งเราใช้ประมาณกี่ตันพี่
ไล่ไล่ละตันครับ
ไร่ละตัน
ตันน้อย
ตันนิดๆหนึ่งตันนิดๆต่อหนึ่งไร่นะครับส่วนปุ๋ยนั่นก็ ห้าสิบห้าสิบกิโลได้เนาะ ห้าสิบกิโลต่อไร่ น้ำนี่กี่ลิตรเนาะน้ำนี่ นี่ครับเตรียมการแล้วครับ เตรียมการลุยต่อ อากาศร้อนๆครับ สู้ๆครับ ฝั่งนี้ก็ปั่นตามครับจุดที่ปลูกมาแล้ว ปั่นตรงที่มัน เป็นคูนะครับ ให้มันเสมอ เวลานั้นเวลา ตัด รถจะได้ไม่ต้องตัดร่องอ้อยลึกนะครับ อ่ะทีมงานเตรียมการเสร็จสับก็จะลุยต่อนะครับ เราได้เห็นกระบวนการทำงานแล้วสุดยอดมาก เจอกันใหม่ครับ